งานชิ้นสุดท้ายของการออกแบบสถาปัตยกรรมระบบก็คือ เราจะวางแผนด้านความปลอดภัยอย่างไร เพื่อให้ระบบมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของอุปกรณ์และข้อมูลนะคะ การวางแผนด้านความปลอดภัยให้กับระบบ มีหลากหลายวิธีด้วยกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ความปลอดภัยด้านภายนอก การควบคุมผู้ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบ การใช้รหัสผ่านและระบบแสดงตัวตน การป้องกันไวรัสค่ะ เรามาดูวิธีแรกนะคะในการวางแผนด้านความปลอดภัยให้กับระบบค่ะ การวางแผนความปลอดภัยด้านภายนอกหรือ external security ความปลอดภัยบนสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ สภาพแวดล้อมภายนอกเนี่ยเป็นลักษณะทางกายภาพที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตา ดังนั้นเนี่ยมาตรการในการรักษาความปลอดภัยชนิดนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อม แล้วก็ภาพรวมของอุปกรณ์ มีมีอยู่หลากหลายวิธีนะคะที่สามารถนำมาใช้ในการรักษาความปลอดภัยได้ ยกตัวอย่างเช่น การล็อกกุญแจอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จากตัวอย่างในภาพ หรือกรณีศูนย์บริการคอมพิวเตอร์เมื่อถึงเวลาปิดบริการแล้วก็ควรจะปิดประตูแล้วก็ใส่กุญแจเสมอ เพื่อที่จะป้องกันบุคคลภายนอกลักลอบเข้ามาในภายหลังนะคะ หรือการจัดวางพวกสายเคเบิลต่างๆ ก็จะต้องมิดชิดเรียบร้อยและปลอดภัย เพราะว่าถ้าสมมติว่าสายเคเบิลถูกโยงไปมาระเกะระกะก็จะทำให้การเดินผ่านมีการสะดุดได้นะคะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าระบบเกิดการเสียหายได้ วิธีถัดมานะคะ การควบคุมผู้ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบนะคะจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างข้อจำกัดให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในการเข้าถึงระบบยกตัวอย่างเช่น บางองค์กรนะคะ หรือตามองค์กรที่มีขนาดใหญ่มีพนักงานจำนวนมาก ก็จะมีการควบคุมผู้เข้าถึง หรือผู้มีสิทธิ์และไม่มีสิทธิ์เข้าถึงระบบได้ ดังนั้นก็ควรจะมีการกำหนดสิทธิ์การใช้งานของพนักงานแต่ละระดับ เช่น พนักงานระดับปฏิบัติงานก็ไม่ควรเข้าถึงข้อมูลเงินเดือนของฝ่ายการเงินได้ หรือในทำนองเดียวกัน พนักงานการเงิน แม้ว่าจะสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลเงินเดือนได้ แต่ก็ไม่ควรจะมีสิทธิ์เข้าไปเปลี่ยนแปลงตัวเลขเงินเดือน ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์ควรจะเป็นระดับผู้จัดการฝ่ายการเงิน หรือผู้จัดการฝ่ายบัญชีเท่านั้น เป็นต้น การใช้รหัสผ่านและระบบแสดงตัวตน ปัจจุบันนะคะแทบจะทุกระบบเลยที่พัฒนาขึ้นมา จะมีการตั้งรหัสผ่านก่อนเข้าสู่ระบบทั้งหมด การใช้รหัสผ่านนะคะจัดเป็นมาตรการหนึ่งของความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่นิยมใช้กันมานาน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยรหัสผ่านถือว่าเป็นความลับของบุคคลหนึ่ง แต่อาจจะไม่ใช่ความลับอีกต่อไปนะคะ ถ้ารหัสผ่านนั้นถูกล่วงรู้โดยผู้อื่น ดังนั้นบางหน่วยงานที่ต้องการความปลอดภัยในระดับขั้นสูงก็จะ หันมาใช้ระบบแสดงตัวตนด้วยการใช้คุณสมบัติทางกายภาพ เช่น ลายนิ้วมือ ใบหน้า เป็นต้น การป้องกันไวรัสนะคะ ไวรัสก็จะเป็นเหมือนโค้ดโปรแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปสร้างความเสียหายให้กับโปรแกรมต่างๆนะคะ โดยที่ มุ่งประสงค์ร้ายกับระบบอาจจะมุ่งประสงค์ร้ายกับระบบคอมพิวเตอร์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง การป้องกันไวรัสนะคะสามารถทำได้โดยการอาจจะใช้โปรแกรมในการ ป้องกันไวรัส ที่ลงไว้กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์หรือเครื่องลูกๆภายในองค์กรได้สำหรับแนวทางในการป้องกันไวรัสนะคะ ก็คือติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส ซึ่งปัจจุบันก็มีโปรแกรมป้องกันไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะคะ ที่สามารถป้องกันพวก worm โทรจัน แล้วก็สปายแวร์ได้ หมั่นอัปเดตโปรแกรมป้องกันไวรัสสม่ำเสมอนะคะ สื่ออุปกรณ์ภายนอกเช่น แฟลชไดรฟ์ การ์ดหน่วยความจำ ฮาร์ดดิสก์ แบบต่อพ่วงภายนอกต้องได้รับการสแกนไวรัสก่อนที่จะทำการเปิดอ่าน แล้วก็ควรสแกนไวรัสภายในเครื่องอย่างสม่ำเสมอ หรืออาจตั้งเวลาสแกนไวรัสแบบอัตโนมัติไว้ก็ได้ค่ะ ไม่ควรเปิดไฟล์ที่แนบมาพร้อมกับอีเมลโดยทันที ควรจะมีการสแกนไวรัสก่อนเปิดอ่านเสมอ หมั่นสำรองข้อมูลสำคัญสำคัญเก็บลงในสื่อหรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลแบบภายนอกนะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการป้องกันโปรแกรมประสงค์ร้าย หรือป้องกันไวรัสค่ะ